ยังเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับกัมพูชาไหนบอกว่าจะทำตามข้อตกลงที่บอกว่าจะต้องถอนกำลังทหารแต่เขาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยไว้ใจได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะตอนแรกเนี่ยจะเห็นภาพคุณผู้ชมฮะที่กัมพูชาเนี่ยเคลื่อนยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาเนี่ยกลับเข้าฐานที่ตั้งแต่ไปไปมาๆเนี่ยเห็นเหมือนว่ากองทัพไทยเจอกัมพูชาสับขาหลอกหรือเปล่าทำจริงหรือเปล่าไปดูภาพกันหน่อยนะฮะนี่ที่น่าแปลกก็คือมันมียุทโธปกรณ์จำนวนหนึ่งของกัมพูชานะที่ขนกำลังพลแล้วก็จรวดหลายลำกล้อง จู่ๆก็มีการปรากฏอยู่ในค่ายของจังหวัดกำปงสปือไม่ทราบเส้นทางการเคลื่อนย้ายเออจู่ๆมาโผล่ที่นี่ได้ยังไงก็เลยสันนิษฐานได้ว่ากัมพูชาเขาจัดฉากหรือเปล่าให้คณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า
ค่ะ
เอ โอ ที เข้าใจว่าได้เคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์แล้วแล้วหรือไม่นะครับทีนี้ทางศูนย์ฝึกทหารปืนใหญ่ของกัมพูชาในจังหวัดกำปงสปือแนวเส้นเหลืองเนี่ยครับคุณผู้ชมนี่จะเห็นว่าเป็นจุดจอดรถขนกำลังพลแล้วก็วงกลมสีแดงข้างหน้ามีปืนใหญ่ตั้งโชว์อยู่จอดแสดงคณะ เอ โอ ที ตรวจดูบอกว่ากัมพูชานี่หยุดแล้วนะส่วนทหารที่ยืนถ่ายรูปร่วมกันกับคณะ เอ โอ ที เนี่ยยืนอยู่กับตัวแทนของทหารกัมพูชาก็เหมือนจะสื่อให้รู้ว่าอ๋อ
ค่ะ
เอ โอ ที เขาก็มาตรวจแล้วใช่ไหมน่ะเออดูสิมีภาพหลักฐานแบบนั้นแต่สิ่งที่เห็นในภาพคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้มันไม่สามารถยืนยันว่าไอ้ขบวนยุทโธปกรณ์เหล่านี้ถูกเคลื่อนย้ายมาจากที่ใดไม่มีหลักฐานเส้นทางการเคลื่อนย้ายอีกทั้งตัวรถตัวเลขบนรถก็เหมือนเขียนขึ้นมาใหม่อ่ะจึงเป็นไปได้ว่ากัมพูชาเขาสับขาหลอกเราหรือเปล่าฮะ
อืม ค่ะ ส่วนคลิปต่อไปทหารกัมพูชายังนำรถแบ็คโฮไปขุดสร้างถนนเส้นใหม่ ขึ้นไปบนพรานหินแปดก้อน ซึ่งก็เป็นพื้นที่สูงสองชั้น บริเวณยอดสูงสุดเป็นพื้นที่ของไทยค่ะ พร้อมทั้งมีการระบุด้วยนะคะว่าเป็นการเสริมศักยภาพของการวางกำลังทหาร และกำลังบำรุงเพื่อเตรียมรับมือกับฝ่ายไทย เนี่ยเขาบอกแบบนี้เตรียมรับมือกับฝ่ายไทยค่ะ ส่วนคลิปนี้ทหารกัมพูชาถ่ายไว้ ไม่รู้ว่าจะสร้างสันติภาพกันแบบไหน เพราะว่าในคลิปภาพเนี่ยเป็นการฝึกให้ทหารแนวหน้า ติดตั้งกับระเบิดแบบลวดสะดุด กันกลางสนามรบเลยทีเดียว
ครับ
ฝึกแบบนี้ติดตั้งแบบนี้ เอาไหนบอกว่าจะไม่วางทุ่นระเบิดแล้วไง
นั่นน่ะสิ
เออ ส่วนพื้นที่แนวหน้าฐานกัมพูชาโดยกองกำลังแทรกแซงที่เจ็ดได้ขึ้นไปสำรวจพื้นที่แล้วก็ถ่ายคลิปการเดินลาดตระเวนในแนวหน้าในพื้นที่ป่าพร้อมกับอาวุธครบมือด้วย แต่ละคลิปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นฝ่ายกัมพูชาเขามีการโพสต์เอาไว้นะคะ เราถึงได้เห็นความเคลื่อนไหวของเขาค่ะ
ครับส่วนอีกพื้นที่หนึ่งที่คนสนใจเยอะก็คือบริเวณใกล้ฐานตาควายฝั่งกัมพูชานิมนต์พระสงฆ์เดินขึ้นไปบนเขาแบบนี้ฮะช่วยกันพรมน้ำมนต์เป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารแนวหน้าที่ตรึงกำลังกันอยู่ตามแนวชายแดนนะครับนอกจากนี้ยังมีภาพของทหารกัมพูชาไม่รู้ว่าตั้งใจจะถ่ายลูกชายที่แต่งชุดแบบทหารเต็มยศหรือว่าจะอวดโรงเก็บรถถังกันแน่ดูภาพเลยฮะนี่นี่แบบเดินอาดๆแบบนี้เลยนะ
นี่ ค่ะ
เออเป็นการข่มขวัญทหารไทยหรือเปล่าบอกว่ากัมพูชาโอ้โหมีอาวุธยุทโธปกรณ์เพียบเลยว่าอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมที่รับชมข่าวของเราก็ส่งข้อความมาเยอะเลยเหมือนกันนะคะบอกว่าแบบนี้ดูเหมือนไว้ใจไม่ได้เลยจริงๆ
ครับ
สับขาหลอกกันชัดๆนะคะ นี่ก็มีข้อความหลากหลายเข้ามาเยอะทีเดียวค่ะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ